ขึ้นสูงสูง ลงสตาลงไปไกลได้หลาย ขอให้งานเทพสมพร จงโชคดีสาม
หางมาบอกว่า
เอาอีกแล้วเด่นของเขาอีกแล้ว บอสมาถึงมีก
มึงมาอย่างบอกอยากขาดความเย็น น้องก็พัฒนาไหม มันหลอกหักหลอกแง่ มันบอกว่าไอ้ไอ้ ไปเด้อ หัวแกรอผู้สุดมือมึง
เออ โอ้ ยอด เขาอยู่ใส่ มาถึงเมฆ
ปวดหัวหน้าไปครับปวดเนื้อหัวหน้า เอ้ยปวดหัวหน้าบ่ปวดมือปวด บอกว่าสิมาแล้ว
อันนี้อยู่หอดยกเทิม
ทำไมอ่ะ
จะเถอะ
กำบ้านยังไง
เอา
เอ้ย พี่นัง ไอเบียร์เลย
เออ
นี่เบียร์
ได้กินเดียวว่ะ เปลี่ยนเอาคนว่าดักที่หลังคน เปลี่ยนมาไหนก็ซื้อเติมมาได้ว่า มันจะดีหรอก ตลาดอ้อมหลงกิน ใจหมดปีหน้า
ว่าได้แม่งว่าว่าได้กินจักกึกมันเอาไปกินหมดผู้เดียว
อ่ะก็มันอยู่บ่ให้ไปเอาให้ไปเอาอยู่ทางไอ้เป้ บอกเจ้าก่อนนะ
ต้องต้องนี้อัด
ว่าแพ้ดิ นี่ดิ
ดีใจมาไทยหนูก็ไปยัดได้เลย
เพียงสิบเพียงเพียงสี
เรื่องสิบสี่ร้อย
มึงก็บอกกูแต่สิบ
อะไรอะไรมันดีใจเงี้ยมันมันอาจิตไอ้ยัดสองพัน
เพียงสิบ
ถ่ายรูปฟอ
เราเห็นมือมันแฟนบอลมันไล่ตัด
จัดจ้างเดียวต้องนี่
มา
อ๋อ
มาเนี่ยนั่งอยู่นั่งไม่นั่น
ไปเอิญเมียมัน
ไปว่ามือใดมึงเอินไล่สี่
อ้วน
เอา
แปดก่อน
ไปบอกเมียมันมันเอาเมียมายกมือไหว้กูนะ
กันไปเรื่อย ดูกันไปเรื่อย
เอ้เดี๋ยวนี้ไฟ
เขาบอกว่าเห็นขนาดแต่เรา
เตถนัด บ้า ตาข่อยไม่เห็นไม่เห็นมันไฟเดี๋ยวนี้
ไอพี่ชัย เจ้าหนึ่งแท่ที่สินับหลังให้ข่อยติดอีแบมก่อนเจ้าค่อยนับ
บ้า ไปจ่ายไม่ได้ป่าวะ กลับแล้วนี่เขาจะได้สองร้อย
น้องเจ้าของเป็นคน
อ่าสองร้อยบาทไป
เจ้านับข่อยไปกดติดอีแบมเจ้านับเอา ถ้าสั่นข่อยก็ได้แล้วเงินแผลนั่น
ว่าก้อนนี้บ่เดี๋ยวนี้
บังกะลอกน้อยน่ะ
สดผ่านบ่
อ่านเฮ้ย
สดแม่สอดอบ่เนี่ยสดแม่สอดอบ่
ไม่ได้เบิ่งหาแรกว่า
แม่นแล้วนะ
เหี่ยวอยู่ห่าง
แม่น
แม่นบ่
แม่น
น้ำหนักหนักมาสามเป็นจังได
บอกบอกบอกนายกเด็ดบังไหนกลับมาเลยกูมีแต่สี่ร้อยตัน บอกจากคนถือแล้วมึงนั่นได้สู้ไปคน
เรียกไฟสองบัง
ไม่ตอนแรกอะบอ
เดียว
เดี๋ยวอัน
กว่า จะเข้าไปดูข้างในมันราคาสูง
ดีหรอกว่า ยังไทย
ข่อยเรียนไปหมดไม่สี่เจ็ดอย่างเงินข่อยข่อยก็เรียนออกมาหาเน็ตอยู่ทั้งนอกข่อยเตือนสี่เก่าก็บ่ได้เพราะว่าเจ้านับก่อนอีแบมก็บ่ติด
ว่า ไฟใส่
ให้อ้วนแล้วมึงเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้เบิ่งหาแรกแหม่
อ้วน น้องคอยเห็นนั่นด้วนล่ะ
อยู่ละร้องบนผมก่อน
นะ
ก้อนกลมใส่ก้อนกลมเหรออันก้อนกลมกับพี่โอ้พี่อันก้อนกลม กลมนี่ครับกลมนี่
ไปเบิ่งดีๆข่อยว่ามันเป็นส่วนคนแล้ว
ใจ
อืม
มองข้ามราคาดูที่อื่น
โอ้ย
สลัดเดียว
เออสดบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นสดอตั้งแต่ที่แรกบ่แม่น
เอา ว่างเขาที่ลอย
นี่นี่นี่ในควนนี่ในควนนี่
แต่
สองร้อยแปดสิบพัน
สองร้อยแปดสิบพันไปครับ
มองข้ามราคาดูที่
โอ้ยเอื้องมันเสียสี่ร้อยกว่าเนาะ
เบา
เห็น
ใจว่า
สี่ร้อยห้าสิบ
ตาแบบขับฉี่
แน่แน่พี่จะมองไฟลำตา
เอา ไปมันต้องเห็นมันตานี่
เนี่ยใกล้
สามร้อยพัน
สามร้อยมันก็สูงเลยสามร้อยนี่
มันสิแล้วมาลงใส่ผาไล่แบบนี้ผาไล่เลย
ได้
แม่ลายขาไล่ขาวปุยนี่แหละ
ราคาไปปุ้ยนี่บ่
แม่
น่าน่ะไปเห็นแล้ว เจ้าบ่ได้ระอ้วน
บ่ได้ว่าแถวแรกมันสี่ร้อยบ่ได้เห็นเรา
เขา
เอาเห็นเรา
พ่อพ่อคือบักแดงแต่อ้วนมึงพ่อคือบักแดง
ยี่สิบ
บักแดงกินออกไปตกใจกู
สี่สิบ
บังไฟได้ประมาณสี่ร้อย
ห้าสิบ
วันนั้นผู้ให้เบิ่งน้ำกัน
หกสิบ
แต่ยังมันลงเอง มาถึงมาถึง แต่
อึ้งเขาได้ไรอึ้ง
ว่ามันเป็นข่าว
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามหมดดิ เดี๋ยวว่า
ตอนนี้สามร้อยนะครับให้ขาวได้นะครับ
เดี๋ยวว่าเด้อ
ให้ความสนใจเด้อนะครับ
ห้าสิบหมดแล้ว
สนใจมาก
กับอื่นกับอื่น
ไปตัดออกที่ละ
ห้าสิบหมดดิ
ๆเบิ่งไปน้ำกัน
ฟันสามเทียกับขาดมั้ง
มันได้อยู่สี่ร้อย
โว้ยอึ้งใครได้กิน
สี่ร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้า
เออ
สิบผ่านไป
อึ้งใครได้กิน
หกสิบบ่
ทางที่ท่านที่ให้ความสนใจด้วยนะครับ
ทีมงานไหน
ด้วย
ให้สนใจทางอื่น
โอ้ยไอ้เป็นห่วงโซ่
เด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้าสิบแปดสิบ
โอ้ยไปยากที่ลงหัว
นั่นเห็นบ่
แปดสิบผ่านไป
ว่าว่า
ได้ประมาณสิบปี
บ่ได้ดอกสิบวิ
เบิร์
หนึ่งสองสามเก้าสิบ
เบิร์ ที่ว่านี่คือเบิร์
เก้าสิบ
นะครับเก้าสิบผ่านไป
สี่ร้อยอยู่ไปนี่นี่มองกี่เราได้แค่
สิบวิตัวนั้น
อ่ะไม่ได้
เวลาในตอนนี้
สี่ร้อย
สี่ร้อยผ่านไป
กูได้ยี่สิบของเขาเด้อ
ได้ยี่สิบ
อ่าเท่าที่ดูเท่าที่ดูน่าจะเปลี่ยนมือนะสมาชิก
แม่สมาชิกสิบวิผ่านไป
สองก้อนน้อย
มือเปลี่ยนนะ เปลี่ยนมือ
ได้สิบห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลำดับโอ้โห
ยี่สิบผ่าน นี่ยี่สิบ
สี่ร้อย ยี่สิบสามผ่านไป ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา
หนึ่ง
เต้
สี่ร้อยสามสิบ
สี่ร้อยสามสิบ
นั่น